เดี๋ยวทอดขิงกับน้ำมันให้มันเหลืองๆก่อนนะคะ มีหมูหั่น หมูผัดขิง ใส่หอมใหญ่ใส่พริก ใส่เห็ดนะคะ อันนี้ เห็ดหูหนูขาว เห็ดนางฟ้า ดี เหลืองๆแล้วก็ใส่หมูลงไปผัดเลยค่ะ หมูผัด กับขิงแล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดก่อนนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวไปหน่อย อีกหน่อย อีกหน่อย น้อยไปพอ ใส่น้ำลงไปหน่อยมันแห้ง อีกหน่อย ใส่พริก ใส่เห็ดหูหนูขาวลงไป เอาซีอิ๊วดำมาใส่หน่อย เพิ่มสีหน่อย เอ๊ะมีเห็ดโหมด้วยเหรอ มาได้ไง
ใช่
ยังไม่ได้หั่น
พอยัง
ใส่ไปหมดนั่นเลย น้ำตาลมะพร้าว เอาเหยาะไปอย่างละสองเหยาะ ชิมรสอร่อยแล้วก็ใส่ขึ้นฉ่ายลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้ว จัดจานได้เลยค่ะ